สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง F Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดจาก Toyota กับรถรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ TOYOTA Highlander สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้เรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อยกระดับความหรูหราและความอเนกประสงค์ของรถ SUV ขนาดกลางให้เหนือกว่าเดิม เริ่มกันจากดีไซน์ภายนอกของ TOYOTA Highlander สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่าครั้งนี้ Toyota เน้นความสปอร์ตผสมความพรีเมียมได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่สไตล์ Dynamic Shield ที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและดุดัน เสริมด้วยไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ที่บางเฉียบและมีไฟ Daytime Running Light ดีไซน์รูปตัว L ที่ให้ลุคทันสมัยและโดดเด่นมากเมื่อมองจากระยะไกล กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น พร้อมช่องดักลมด้านข้างที่ช่วยเรื่องแอโรไดนามิก ตัวถังถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่บนถนนที่ขรุขระ และด้านข้างยังโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายใหม่แบบ two-tone ที่เพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถอย่างชัดเจน เส้นสายข้างตัวรถคมชัดและยกแนวขึ้นเล็กน้อย ทำให้ Highlander ดูมีพลังและลุคหรูขึ้นไปอีกระดับ ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดเต็มรูปแบบทรงยาวพร้อมไฟเบรกแบบ light bar ที่เชื่อมต่อระหว่างสองฝั่งเพิ่มความหรูหราและความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อย่างมาก กันชนท้ายตกแต่งด้วยโครเมียมและ diffuser สีดำด้าน เพิ่มอารมณ์สปอร์ตแบบรถยุโรปและยังมีระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าที่สามารถสั่งงานด้วยเท้าได้ เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในของ TOYOTA Highlander สองพันยี่สิบหก คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในระดับหรูหรา ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม เช่นหนังแท้และไม้ตกแต่งผิวด้านที่ให้สัมผัสอบอุ่น แผงคอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความล้ำสมัยและเน้นความเป็นดิจิทัลมากขึ้น โดยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วแบบ Floating Display รองรับระบบ Toyota Smart Connect บวกและ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย หน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วสามารถปรับการแสดงผลได้หลากหลายโหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ การนำทาง หรือข้อมูลการใช้พลังงานระบบเครื่องเสียงจาก เจ บี แอล ให้เสียงใสคมชัดพร้อมลำโพงรอบคันถึง สิบเอ็ด จุดให้ประสบการณ์ฟังเพลงระดับพรีเมียมขณะเดินทาง เบาะนั่งของ Highlander สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบใหม่เพื่อความสบายสูงสุดในทุกการเดินทาง เบาะคู่หน้ามาพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่นในตัว ส่วนเบาะแถว สอง สามารถปรับเอนได้แบบ captain seat แยกอิสระพร้อมพนักวางแขนและช่องชาร์จ ยู เอส บี-C ในทุกที่นั่งส่วนเบาะแถวที่ สาม กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อน รองรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ได้สบายมากขึ้น ระบบปรับอากาศเป็นแบบ สาม โซนอัตโนมัติพร้อมฟังก์ชันกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และระบบควบคุมด้วยเสียงทำให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งสามารถเพลิดเพลินได้อย่างเต็มที่ ที่เก็บของในห้องโดยสารมีให้รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางกล่องเก็บของใต้เบาะหรือช่องใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ ในด้านเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที เอส เอส สามจุดศูนย์ ที่รวมฟังก์ชันสำคัญสำคัญอย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Dynamic Radar ระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติแบบ สามร้อยหกสิบ องศา นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่อย่างระบบมองภาพรอบคันแบบ สาม ดี View และระบบช่วยจอดผ่านสมาร์ทโฟนที่ผู้ขับสามารถบังคับให้รถเคลื่อนเข้าออกจากช่องจอดได้โดยไม่ต้องอยู่ในรถ ถือเป็นนวัตกรรมที่สะดวกมากสำหรับการใช้งานในเมือง ต่อกันที่เรื่องสมรรถนะ Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์แบบ Hybrid Dynamic Force ขนาด สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบบวกมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุด สามร้อยสี่สิบ แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่ตอบสนองได้ลื่นไหล และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบใหม่ Dynamic Torque Vectoring เอ ดับเบิลยู ดี ที่ปรับการกระจายแรงบิดได้อัตโนมัติตามสภาพถนน การขับขี่ให้ความรู้สึกมั่นคงและเงียบมาก ช่วงล่างแบบใหม่ที่พัฒนาให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นทำให้ผู้โดยสารรู้สึกนุ่มนวลแต่ยังคงความแน่นหนึบเมื่อเข้าโค้ง อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด วินาที ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่คันนี้ และที่น่าสนใจคืออัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของ Highlander สองพันยี่สิบหก สามารถทำได้เฉลี่ยถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับพละกำลังที่ได้ แถมยังรองรับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ Plug-in Hybrid พี เอช อี วี ในบางตลาดที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึง หกสิบ กิโลเมตร ในส่วนขององค์การควบคุมพวงมาลัยนั้นโตโยต้าได้ปรับปรุงให้มีความแม่นยำมากขึ้น พร้อมระบบ Adaptive Suspension ที่ปรับความแข็งของช่วงล่างอัตโนมัติ ทำให้ผู้ขับสามารถเลือกโหมดได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Normal Eco Sport หรือ Comfort ซึ่งช่วยให้เหมาะกับทุกสภาพการขับขี่ มาพูดถึงราคากันบ้าง Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาประมาณเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจสูงสุดถึง สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และชุดแต่งพิเศษ จี อาร์ Sport เมื่อพิจารณาโดยรวม Toyota Highlander สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำสมรรถนะดีเยี่ยมและความปลอดภัยขั้นสูงเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความอเนกประสงค์และความหรูหราในเวลาเดียวกัน เป็นคู่แข่งสำคัญของรถอย่าง Honda Pilot Mazda ซี เอ็กซ์ เก้าสิบ และ Hyundai Palisade ได้อย่างสูสี สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลาง